สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้พิมมี่แวะมาทักทายนิดนึงนะคะ ก็ไม่ค่อยว่างเนาะก็ช่วงนี้ตั้งแต่ หลังโควิดที่เขาเปิดแล้วก็เราก็ได้ทำ กิจกรรมของตัวเองแล้วก็ ตัดผมให้ลูกค้าทุกวันก็ไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เป็นบางเวลาว่างแป๊บนึงถ้าเกิดใครขึ้นไลฟ์อยู่ก็เราก็แวะไปแล้วก็จอดทิ้งไว้ให้นะคะ ก็ ไม่ค่อยได้เข้าไปหาเพื่อนๆเนาะแล้วก็ขอบคุณที่ทุกๆคนมาดูคลิปให้พิมมี่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปหานะคะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ว่างยังไงก็ไม่ต้องดูก็ได้นะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าพิมมี่ก็จะไม่มีเวลาเข้าไป ดูให้เพื่อนๆสม่ำเสมอแล้วนะคะ ก็ เราก็มีงาน ของตัวเองก็บางครั้งก็เราก็ต้องทำหลายๆอย่างเนาะก็ไม่ใช่ตัดแล้วก็ตัดเลยเนาะตัดแล้วก็เราก็ต้องหาเรียนเพิ่มเนาะก็ไม่ค่อยได้เข้ามาหาคงไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆคิดถึงทุกคนเพื่อนๆที่เคยเจอกันนะคะ ก็คิดถึงทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมรอแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่เราเปิดป้ายมาก็ มีฝรั่งมา ให้ทุกวันเลยนะก็ดีใจมากๆที่ฝรั่งเขา มา ให้เราแบบกำลังใจอะไรเงี้ยค่ะก็เขาให้มาอุดหนุน ให้เราก็อยู่ในละแวกนี้นะคะ ก็ฝรั่งเวลา เขาจะ มาก็คือมาประจำนะคะก็ไม่ได้มาแบบ ตัดที่นี่ครั้งนึงแล้วไปตัดที่ร้านนู่นครั้งหนึ่งก็จะไม่มีนะคะฝรั่งส่วนมากเขาไปไหนก็จะไปอยู่ ที่เดียวของเขานะน่ารักมากๆเลยนะ ก็ ฝรั่งเขาไม่ชอบถ่ายรูปนะคะ ช่างตัดถ่ายเองนะคะ ผมดำนะคะฝรั่งผมดำ น่ารักมากๆเลยนะคะฝรั่งอยู่แถวๆเขาก็จะมีทิปให้ด้วยนะ ตัดผมให้ก็มีทิปให้ก็ดีใจมากเลย นี่สมาชิกใหม่นะคะโผล่ออกมาให้แล้วนะคะน่ารักมากๆเลย ต้นนี้ก็ยังไม่โผล่นะคะ ก็มีอันต้นเก่าอยู่ก็จะ เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ